เป็นเครื่องรีดผ้าแบบไอน้ำครับ ที่ใครๆก็ทำได้ กินไฟอยู่ที่ 1,800 วัตต์ นี่นะครับ ผ้าแบบยับๆ เพียงแค่จับถูไปถูมาครับ เหมาะสำหรับพวกรีดผ้าแบบเร่งด่วน ตรงไหนที่ว่ายับๆครับ กดเข้าไปเลย วางเข้าไปครับ สามารถปรับระดับความแรงได้ที่ 2 ระดับด้วยกันครับ จุน้ำได้ที่ 1.8 ลิตรครับ โดยกรณีที่บ้านใครมีม่านครับ ไม่ต้องถอดออกมารีดให้ยุ่งยากครับ ใช้ตัวนี้เลยครับ จะทำให้ผ้าของเราเรียบแบบง่ายๆ ปรับระดับความสูงต่ำได้ถึง 3 ระดับครับ กดจากข้างล่างนี่ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็แค่กดนี่ครับ ยกขึ้น นี่ สามารถปรับความร้อนได้ถึง 2 ระดับครับ ตัวนี้คือปิดระดับ 1 ระดับ 2 นี่ครับ ด้านหลังสามารถบรรจุน้ำได้ถึง 1.8 ลิตรครับ นี่ครับ ถอดประกอบได้ง่ายๆ แล้วก็แค่วาง นี่น้ำ 1.8 ลิตร สายไฟยาวครับ แล้วก็นี่ สามารถปรับแบบยืนรีด เราสามารถถอดออกได้ครับ เพื่อที่จะมาใช้วิธีแบบรีดแบบแนวนอน จะเป็นที่ล็อกแบบนี้ครับ จะเป็นที่ล็อกแบบนี้ครับ พวกนี้ก็สามารถลดระดับให้ต่ำลง ระดับ 1 ระดับ 2 ที่เราชินการรีดผ้าแบบเดิมๆก็ให้ใช้วิธีแบบนี้ครับ ไม่ต้องยืนแบบนอนๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือแบบใช้เก้าอี้มานั่งรีดได้ครับ กับเครื่องรีดผ้าไอน้ำควรติดบ้านไว้ครับ